ตลาดสดพระราม
กระเทียมใช่ไหมกระเทียมเหรอเอากระเทียมก่อนอ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
เชิญเลยจ้าเชิญ ขายดิบขายดีเออดีเอาให้ครบเอาให้ครบ
อ่าน้ำปลา อ่าใครเอาเทียมส่งกระเทียมให้ที
เอาให้ครบนะจ๊ะช่วงนี้ขายดิบขายดีค่ะนี่เดินทางกลับบ้านดีๆนะเมาเมาง่วงเงื่งก็ขับเลยเด้อไม่เป็นไรเด้อ
อ่าได้ได้นี่น้ำปลานะน้ำปลา เดี๋ยว ง่วงแล้วขับได้ยังไง
ผู้ประชดก็ทุกทีเวลาเตือนดีๆแล้วไม่ฟังไงเออ
จะเดินทางไปไหนก็ระวังนะพ่อค้าแม่ค้าตลาดเราปีนี้มาอีกนะขายยาวเลยปีใหม่เลยไม่หยุดไม่หยุด
เอ อ เออ
โอ้โห
เออ
ดีจังเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้หันไปทางไหนก็คึกคักเหลือเกินเงินเนี่ยจะได้สะพัดกันทั่วประเทศเลยนะคะเหมือนอย่างที่ตลาดนิดๆนะคะที่ร้านมิดวินเทอร์เขาใหญ่ที่นั่นบอกเลยว่าเงินสะพัดมากขายดิบขายดีนะคะอากาศช่วงนี้ยิ่งเป็นใจเราต้องไปเขาใหญ่กันแล้วล่ะค่ะไปดูกัน
ไปขวดนึง
อากาศเย็นสบายแบบนี้พามาเดินตลาดนัดที่เขาใหญ่กันนะครับ ชื่อว่า Niche Niche Weekend ครับ เป็นตลาดนัดเล็กๆ อยู่กลางธรรมชาติ โดยจะเน้นที่ผลิตผลทางการเกษตรของคนในพื้นที่ มีเมลอนก็ขายเมลอน พาให้ชิมกันสดๆนะครับ หรือมีขนุนก็ขายขนุน เรียกว่าสินค้าจากผู้ผลิตส่งถึงมือลูกค้าโดยตรงเลยแหละครับ
บ้าน เค ยู Farm ที่สวนหมายถึงว่าปลูกขนุน
ใช่ค่ะส่วนใหญ่เป็นขนุนค่ะ
โอ้เราก็ทำผลผลิตของตัวเอง
ขนุนทอด
ขนุนทอดกรอบขายขนุนเป็นลูกด้วย
แล้วก็จะเป็น เป็นลูกค่ะ
ไอศครีมขนุน
ใช่ค่ะ
อันนี้ปั่นลงไปในไอศครีมเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ต้องชิมละค่ะบอกเลยจัดมาอือหือ หอม เงยเลิศหน้าแบบนี้ดีเลยค่ะใส่ลงไปในเนื้อคือหอมมันมันหอมอบอวลอยู่ในจมูกเลยถ้าคนชอบกินนี้ ใช่เลยค่ะ
แน่ไอศครีมขนุนหนึ่งลูกราคา สี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับ หรืออยากจะกิน soft serve โยเกิร์ตนะครับที่ได้จากนมสดๆ จากฟาร์มก็มีบอกเลยครับว่างานนี้ยกของดีของดังจากทั้งในพื้นที่แล้วก็ใกล้เคียงเนี่ยมาให้ช้อปปิ้งกันเลยทีเดียวล่ะครับ
หนูนี่ชอบกลิ่นครามมากดมต้องดมอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้มาจากที่ไหนคะ
อ่ามาจากที่สกลนครครับเป็นเป็นงาน hand handmade ของจังหวัดก็ย้อมจากธรรมชาติจากจากต้นคาม
เดี๋ยวนี้ ค่ะหอมมากเขาเขาบอกว่าย้อมจากธรรมชาติทุกอย่างก็เลยแบบ
ใช่ เป็น
เป็นผ้าหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราซื้อไปแล้วเราไม่ต้อง
ใช่ ครับ
ไม่ต้องซักก่อนก็ได้แล้วอยากใช้เลยอ่ะเพราะกลิ่นมันหอมในตัวมันเองแต่อันนี้เขาก็มีการแบบว่าเอามาประยุกต์ทำเป็นเป้อันนี้ก็เป็นผ้าครามเหมือนกัน
ใช่ คืออย่าง ใช่ครับเป็นเป้ก็คือ handmade เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
อันนี้เป็นกระเป๋าอย่างนี้เนาะราคายังไงคะถ้าเป็นเป้
ราคาใช่ครับ อ่าเป็นเป้ก็ถ้าใบนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับก็เป็นงานฝีมือนะครับ
หนึ่งพันแปดร้อย ค่ะอ๋อดีอย่างเงี้ยมาอุดหนุนได้คุณผู้ชม
ใช่ ครับ
เรื่องสินค้า handmade งาน craft ทำมือก็เป็นเอกลักษณ์ของที่ Niche Niche Market เช่นกันนะครับ โดยเฉพาะของกระจุกกระจิกสำหรับผู้หญิงขาช็อปเข้าล่ะครับ
อีกหนึ่งร้านค่ะบรรยากาศฟาร์มแบบนี้ต้องมีหมวกค่ะไปเป็น prop ในการถ่ายรูปสักนิดนึงทำเองหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นงานขนนกอะค่ะส่วนใหญ่
งานขนนกขนแบบนี้ หรือว่าจะแบบว่าขอความมุ้งมิ้งความฟู่ฟ้านิดนึงก็อย่างนี้ไปเลยค่ะ ใบเท่าไหร่คะอย่างนี้
ถ้าอันนี้เป็นขนนกกระจอกเทศจะแปดร้อยเก้าสิบบาท
ขนนกอย่างนี้
ถ้าใบนี้เป็นขนเป็ดก็คือจะอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบ
อ๋อขนเป็ดจะถูกกว่า ถ้าไม่อย่างนั้นจะเอาเป็นพู่อย่างอื่นอย่างนี้ก็ได้เป็นพู่น้อยๆเล็กๆอย่างนี้
เล็กๆอย่างนี้ก็
มีความเป็น country น่ารักน่ารักมีสไตล์เบาๆยิปซีเบา
ๆใช่ถ้าอย่างนี้ก็สามร้อยเก้าสิบบาท
ต้องบอกว่า Niche Niche นี่เกิดขึ้นได้เพราะคุณหอมและเพื่อนๆนะครับที่อยากจะสร้างแหล่งช้อปปิ้งและสร้างรายได้ให้กับชุมชนนั่นเองครับ
Niche Niche Market ถามที่มาที่ไปก่อนมันเกิดอันนี้ขึ้นมาได้ยังไงคะ
เริ่มจากพวกพี่กับเพื่อนนะคะสามคนเราเป็นคนกรุงเทพที่ย้ายมาอยู่ปากช่องย้ายมาอยู่ได้สักสองสามปีแล้วเราก็พบว่าแบบทำไมมันไม่มีตลาดงานคราฟต์น่ารักน่ารักเก๋ๆแบบที่แบบให้เราช้อปปิ้งบ้างแบบที่เราชอบก็เลยแบบรวบรวมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ
ก็ชวนชวนกันมาก่อน
ก็ชวนชวนกันมาอ่าเฮ้ยจริงๆอ่ะเราเป็นแหล่งปลูกผักออร์แกนิกที่ดีมากคุณภาพดีก็เลยคิดว่าแบบเอ้ยเราก็ชูตลาดเราว่าเป็นงานคราฟต์งานออร์แกนิกเพราะพี่อยากให้แบบเด็กๆวัยรุ่นเองอ่ะ คือมาเดินแล้วอาจจะได้ไอเดียไปทำแบบพวกงานของตัวเองงานไอเดียงานอะไรอย่างนี้ด้วย
สิ้นปีแบบนี้ใครไปเขาใหญ่นะครับก็แวะ Niche Niche Weekend ได้เลยนะครับเดินชิลๆท่ามกลางธรรมชาติติดกับมิดวินเทอร์เขาใหญ่ใกล้ๆแค่นี้เองครับ
โอ้ยบอกเลยคุณผู้ชมค่ะชอบตลาดแบบนี้มากๆเลยถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ชาวสวนได้มาพบกับลูกค้าโดยตรงจริงๆนะคะคือไม่ต้องผ่านคนกลางชาวสวนเขาก็จะเอาของเขาเนี่ยผลผลิตอะไรของเขามาขายนอกจากราคาจะไม่แพงแล้วเนี่ยยังได้ความรู้จากชาวสวนจริงๆด้วยนะว่าวิธีการปลูกยังไงต้องกินหน้าไหนถึงจะดีทำยังไงถึงจะอร่อยอะไรอย่างเงี้ย
อีกอย่างนักท่องเที่ยวชอบไปเขาใหญ่คุณผู้ชมค่ะมันไม่ได้ไกลกรุงเทพมากก็คือไปแป๊บเดียวเนี่ยเออเพราะฉะนั้นอะไรตลาดที่มันเกิดขึ้นใหม่เยอะมากเป็นสิบสิบตลาดเลยคึกคักคุณผู้ชมขาพูดง่ายๆก็คือนักท่องเที่ยวชอบพวกของกินแล้วก็ไปเที่ยวอย่างเงี้ยมันมันกินได้เดี๋ยวนั้นเลยอ่ะ
เท่ากับได้ไปเที่ยวแล้วได้ไปตลาดด้วยตลาดก็ยังเป็นที่ที่น่าไปอยู่ดีแม้ว่าจะมีการส่ง Delivery แล้วก็ตาม
ใช่ช่วงหน้ามีอะไรคะ
ก็หมวยเล็กเขาจะพาพวกเราไปเป็นเกษตรกรที่เขาใหญ่
อ้าวยังอยู่ที่เขาใหญ่คุณผู้ชมค่ะยังไม่ไปไหน
สนุกมากขอบอกว่าที่ไปเนี่ยยอดฮิตเลยที่นั่นกำลังมาอินมากๆพักก่อนเดี๋ยวมาดูกันค่ะ
เดี๋ยวเดียวค่ะ
ร้านดังสุดฟินเช็คอินความอร่อยสนับสนุนโดยคาเนชั่นอร่อยคลับ
หลังจากที่ตระเวนเที่ยวเมืองนครศรีธรรมราชกันมาทั้งวันน้องเบิ้ลดีเจคนดังของที่นี่เลยพาผมมาเช็คอินความอร่อยกันที่ร้าน เก้าสองเก้า คาเฟ่เห็นว่าที่นี่มีเครื่องดื่มเก๋ๆให้ได้ชิมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับพี่อิงเมนูเด็ดๆของร้านนี้คุณหวานเจ้าของร้านเนี่ยเขา create ขึ้นมาทั้งหมดร้านนี้มีแต่ของร่อยๆทั้งเพแล้วครับ
สังเกตความอร่อยต้องสังเกตที่ตรงนี้เลยครับ
ร้านเราเป็นคาเฟ่เล็กๆค่ะที่จะช่วยเติมเต็มความสุขให้กับทุกคนด้วยขนมเค้กอร่อยๆแล้วก็เครื่องดื่มเก๋ๆที่ไม่ซ้ำใครค่ะพี่อิง
อยากให้พี่อิงได้ลอง choc chip mint frappe แก้วนี้ดูครับรับรองจะติดใจเหมือนผม
น่าร้อยนะครับช็อกโกแลตเข้มข้น choc chip เคี้ยวเพลินหอมกลิ่นมิ้นท์สดชื่นกลมกล่อมอร่อยลงตัวจริงๆครับ
เมนูนี้เราใช้นมข้นจืดคุณภาพดีผสมกับครีมเทียมข้นหวานคุณภาพเยี่ยมเพื่อเพิ่มรสชาติให้เข้มข้นหวานมัน แต่งกลิ่นด้วยมิ้นท์และปั่นรวมกับช็อกโกแลตเข้มข้นและช็อกโกแลตชิพค่ะ
อร่อยครบมาตรฐานคาร์เนชั่นผู้สร้างสรรค์หลากเมนูรับผลิตภัณฑ์คุณภาพไปเลยครับ
บรรเลงทุกความอร่อยล้ำหวานมันด้วยคาร์เนชั่น
ตลาดสดพระรามสี่